ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนสร้างภูมิให้ร่างกาย วัคซีนสู้โควิด
ประธานสภาวัฒนธรรมลงพื้นที่เตรียมสร้างศูนย์วัฒนธรรมไทยทรงดำ ดร.วิศัลย์ โฆษิตานนท์ ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ ลงพื้นที่หมู่ 4 บ้านลำตะคร้อ ตำบลกันจุ อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ เพื่อดูสถานที่เตรียมสนับสนุนเปิดศูนย์วัฒนธรรมหมู่บ้านไทยทรงดำหรือลาวโซ่ง โดยมีนายสมพงษ์ทองหนูนุ้ยนายอำเภอบึงสามพัน พร้อมด้วยนายพิธพร วิพิธการ ประธานสภาวัฒนธรรม ผู้อำนวยการโรงเรียนผู้ใหญ่บ้านและกลุ่มพี่น้องชาวไทยทรงดำ นำโดยนายฉลวยจันทร์สวยดีประธานกลุ่มไทยทรงดำบ้านลำตะคร้อ ตำบลกันจุร่วมให้การต้อนรับ ทั้งนี้ได้จัดเป็นเวทีนั่งโต๊ะร่วมพูดคุยเพื่อนำเสนอแนวทางการฟื้นฟูสถานที่แห่งนี้ขึ้นเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ในรูปแบบนำเสนอชาติพันธุ์ไทยทรงดำโดยการรวบรวมเอาประเพณีวัฒนธรรมเครื่องแต่งกายและอุปกรณ์เครื่องมือประกอบอาชีพและสิ่งอื่นเช่นความเชื่อของชนเผ่าอาหารรวมถึงการแสดงมารวบรวมเป็นแหล่งเรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวให้นักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาเที่ยวจังหวัดเพชรบูรณ์ได้เห็นถึงความหลากหลายเที่ยวแล้วไม่น่าเบื่อต้องมาเมืองเพชรบูรณ์นางนกได้เล่าว่าเผ่าพันธุ์เดิมมาจากเดียนเบียนฟูพ่อเป็นคนสุพรรณส่วนแม่เป็นคนนครปฐมเมื่อแต่งงานแล้วก็ได้ย้ายทำมาหากินอยู่จังหวัดนครสวรรค์ก่อนจะย้ายมาอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์ในปี 2500 เนื่องจากจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นแหล่งที่มีความอุดมสมบูรณ์ทุกด้านทั้งที่อยู่อาศัยแหล่งที่ทำมาหากินและต่อมาก็ได้มีการชักชวนพี่น้องได้ทยอยเดินทางตามกันมาจนถึงณปัจจุบันมีอยู่ด้วยกันกว่า 50 ครัวเรือนซึ่งที่ผ่านมาก็ได้รับการอนุเคราะห์จากผู้ใหญ่บ้านหมู่ 4 และผู้อำนวยการโรงเรียนจากหลายโรงเรียนมาคอยให้ความช่วยเหลือในทุกด้านวันนี้ตนดีใจมากที่จะได้เปิดเผยตนออกสู่ภายนอกจากการที่ผู้ใหญ่หลายท่านได้เข้ามาสนับสนุนและขับเคลื่อนให้จุดนี้เป็นศูนย์แหล่งเรียนรู้ถึงชาติพันธุ์ของตนที่กำลังจะสูญหายให้กลับมาเพื่อให้ลูกหลานได้สืบทอดต่อไปอย่างไรก็ดีดร.วิศัลย์ โฆษิตานนท์ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ควักเงินจำนวนหนึ่งให้ไปตัดเสื้อซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของชนเผ่าไทยทรงดำหรือลาวโซ่งหรือเรียกกันว่าไทยโซ่งนั้นเพื่อจะได้ใส่เสื้อดังกล่าวไปอวดในงานระดับจังหวัดเป็นการเผยแผ่ในเบื้องต้นและให้ประธานกลุ่มไทยทรงดำบ้านลำตะคอจัดคณะกรรมการเดินทางดูงานเพื่อนำมาปรับใช้ในพื้นที่ให้เกิดประสิทธิผลโดยจะเน้นด้านการเรียนรู้และด้านคุณภาพชีวิตต้องดีขึ้นด้วยดร.วิศัลย์ โฆษิตานนท์ประธานสภาวัฒนธรรมกล่าว
กระสุน
ขากระสุน
ขากระสุน
แล้วก็ตัวเขี่ยฟง
พระเจ้ากรุงธนบุรีใช่ไหมไปตีเวียงจันทน์ ไปมีแล้วก็ไปตีเชียงขวางมาได้ก็เอาคนมาอยู่เพชรบุรี ใช่ไหมเหมือนกับยอดผักกูดแถวศรีเทพเขาจะเรียกว่า ลายผักกูดท่านศรีเทพ วันนี้นะครับผมได้มาร่วมงานที่มีคุณค่าและเป็นงานที่ผมมีความภาคภูมิใจนะครับโดยเฉพาะช่วงเช้าได้ไปงานของสภาวัฒนธรรมอำเภอบึงสามพันนะครับการสืบสานวัฒนธรรมแล้วก็อาหารการกินของชาวบึงสามพันนะครับ แล้วในช่วงบ่ายเนี่ยนะครับก็ได้มาเยี่ยมบ้าน ลำตะเคาะนะครับซึ่งเป็นที่ปักหลักอยู่อาศัยของกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีสีสันอย่างยิ่งก็คือ ไทยทรงดำนะครับหรือที่เรียกว่าลาวโซ่งนะครับที่มีประวัติยาวนานที่น่าภาคภูมิใจมีวัฒนธรรมประเพณีอัตลักษณ์สูงนะครับแล้วก็เป็นที่น่าสนใจ ในเรื่องของภาษาอาหารการกินที่อยู่อาศัยนะครับแม้กระทั่งประเพณีต่างๆความเชื่อต่างๆนะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจทีเดียว ในอนาคตก็ได้ร่วมมือกับท่านนายอำเภอนะครับแล้วก็ท่านประธานสภาวัฒนธรรม อำเภอบึงสามพันพร้อมทั้งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านลำตะเคอและคณาจารย์ต่างๆนะครับที่จะพยายามผลักดันให้เกิดศูนย์วัฒนธรรมไทยทรงดำนะครับหรือลาวโซ่งให้เกิดขึ้นให้ได้ที่บ้านลำตะเคอแห่งนี้นะครับส่วนจะเป็นสถานที่ใดนะครับจะมีรูปแบบอย่างไรนั้นเราจะค่อยๆทำงานร่วมกันนะครับถ้าหากศูนย์วัฒนธรรมไทยทรงดำหรือว่าลาวโซ่งแห่งนี้สำเร็จ เป็นรูปธรรมขึ้นมาผมเชื่อมั่นว่าจะเป็น สถานที่แหล่งเรียนรู้ที่น่าสนใจเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ทุกคนจะต้องให้ความสนใจเป็นอย่างยิ่งเพราะว่า นอกจากจะมีความสวยงามแล้วนะครับยังมีคุณค่าน่าเรียนรู้และที่สำคัญที่สุดอยู่ใกล้ เส้นทางชัยภูมินครสวรรค์นะครับสามารถที่จะเข้ามาเที่ยวได้อย่าง สะดวกนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็ขอ แสดงความ ยินดีนะครับขอชื่นชมที่เรามีกลุ่มไทยทรงดำหรือลาวโซ่งมาเป็นสมาชิก กลุ่มหนึ่งอยู่ในอำเภอบึงสามพันของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับซึ่ง ถือว่าเราโชคดีนะครับที่ว่ามีสีมีสันมีพี่มีน้องที่มีความแตก
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด